สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ กำลังรอรถไฟกลับบ้านนะคะทุกคน ดูดอกไม้ข้างทางรถไฟสวยจัง
Moralimi bozmayacaksın değil mi okul
ลงจากรถเมล์ก็มาต่อรถ
Vallahi keyfine bir şey yok ya.
รถไฟ ค่ะ
Keyfini bozma.
โอ้ ไอตลอดทางเลยพี่น้อง
Gezeriz. Belki
โอ้ย
marketlerine falan gideriz değil mi Berna?
ดูค่ะดอกไม้สวยมากเลย
Ben bir sürü şey almayı
บรรยากาศดีนะคะ
düşünüyorum.
รถมาอีกสี่นาทีรถมา
Parfüm, işte tişört, e, elbise falan bir sürü şey almayı düşünüyorum. Ucuz bir yer buluruz.
อากาศดี
Babaannem bana altı yüz lira verdi.
เงียบไหมคะสถานีรถไฟ
Anneannem bana verdi diyorum. Parasını
เพราะว่าช่วงนี้คนไปทำงานนะคะทุกคน
İyi değil mi? İyi para değil mi altı yüz lira verdi?
จะคึกคักก็ตอนเย็น
Yılda bir kere görülüyor yani.
ตอนเช้าก็ตอนเย็นนะคะทุกคน
Ama anneannem vermiyor. Sana
ต้นไม้นั้นสวยเนาะ เหมือนเป็นดอกเป็นพวงเลย
Anneannem sana veriyor mu?
อ่าอ่า
Öyle diyor.
พรุ่งนี้ก็ไปขึ้นรถเมล์ไปเอาจักรยานอีกแล้ว ตึกนั้นสูงนะคะ
Nereye gitmişler?
ตรงโน้นที่เห็นกำแพงแดงๆคือโบสถ์นะคะ
Annem de
โบสถ์
çok
นกนกทำอะไรที่รางรถไฟ
Tamam da restoran açacak. Berna sen bakarsan
เหมือนดอกผักบุ้งเลยขาวๆ สามสี่ดอก
Ama ben
ที่ไม่มีลุยวิตอง รอรถ รอรถ รอรถไฟ
Tamam Berna'cığım hadi görüşürüz.
อีกสองนาทีค่ะทุกคน
Sana çok sevindim. Buna da iyi çalış geç, tamam mı?
ชมดอกไม้ไปก่อน
Çalışacaksın değil mi?
<laughs>
Ne zaman başlayacağım? Aynen aynen, akşama başla Berna, geçtim diye sevinme. Bu da var yani. Bunu da geçemezsin, tamam mı? Hepsini geç.
ทางนี้มาก่อนนะคะ ทางเข้าเมืองมาก่อนค่ะ นี่เข้าเมือง อันนี้สายเร็วนะคะ ไม่จอด ชิว ไปเลยค่ะ เขาเรียกสาย E นะคะ สาย E จะไม่จอดทุกสถานี จะจอดแต่สถานีใหญ่ๆ ถ้าสาย A ถ้าสาย A จอดทุกสถานี มาแล้วค่ะ ทางนี้จะมีสองสาย มี A กับ E นะคะทุกคน อืม ดอกไม้ สวยจัง อันนี้ก็บรรยากาศในรถก็จะเงียบนะคะ เพราะว่า โอ้ คนไทยนะคะน่ะ รู้จัก <laughs> อ่า นานๆเจอแกที ตรงนี้ก็จอดรถจักรยานแต่ก็นั่งได้นะคะ ก็ขึ้นจากนี่ไปก็ เอ่อ สองสถานีนะคะทุกคน บอนปือแล้วก็แวนสเปก แล้วก็อีซอยนะคะ สองสถานี ก็นั่งรถไฟนิ่มๆไปนะคะ มีอะไร ตรงนี้ก็เขาก็บอกนะคะว่า สีเหลืองจะไปไหน จะไปรถ คันอะไร มีสีเขียว เอ่อ สีเขียวอ่อน สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีอะไรอะ สีน้ำเงินเหรอคะ เขาก็จะบอกว่ารถ รถสายไหนวิ่งไปสายไหนนะคะทุกคน นี่ก็อีกที่หนึ่ง ป้ายหน้าก็ถึง ป้ายหน้าก็ถึงอีซอยนะคะ ก็จะประมาณนี้ คนไม่เยอะค่ะ กลางวัน ร้อนมากเลยในรถในรถไฟเนี่ย ขนาดเขาเปิดหน้าต่างนะ แต่ก็ไม่ได้เปิดหมด ปั่นจักรยานไปร้าน ร้าน เอ่อ ไปร้านจักรยานเนาะ ใช้เวลาปั่นก็ครึ่งชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันไกลเนาะ แล้วก็ โอ้โห ตามทาง เสียดายเมื่อเช้าไม่ได้ถ่าย ลูกไอ้นั่นสุกแดงเลย ลูกเชอรี่ ลูกใหญ่ แดงเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะลองได้รถมาแล้วจะลองปั่นไปถ่ายดูคนไทยนั่นเขาชื่อสมสมผัสนะคะ พี่สมผัส <coughs> ก็รุ่นราวคราวเดียวกันแหละถึงแล้วค่ะทุกคน ไปทำงานเหรอ
นะ
ไปทำงานเหรอ
เพิ่งจะเลิก เลิกเที่ยง
ทำกี่ชั่วโมง
หกชั่วโมง
ดีจัง หาให้มั่งสิ จำฉันได้ไหมเนี่ย งวดที่แล้วจำไม่ได้
<laughs> แล้วตอนนี้พี่จำไม่ได้จริงๆแล้วทำอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ฉันทำไส้กรอกอยู่
ก็ทำไส้กรอกก็ทำไปเดี๋ยวมันไม่มีงานเลยเนี่ย
มันมันมัน มันนั่น
มันหนักเหรอ
มัน เอ้ยหนักอะมันทำได้ มันทนได้แต่ว่ากับคนอะ
อืม คน
คนรู้มาก คนไม่ค่อยทำงานอะ
งานหลายคน
อืม
คนหนึ่งคนหนึ่งอู้คนหนึ่งอู้คนห่นึ่ง
คอยเกี่ยงเราใช จาก จาก จากตีห้าครึ่งเข้าห้องน้ำสามรอบถึงแปดโมงนะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไมไม่บอกมันล่ะ
ไปบอกไงเราเราไม่ใช่เจ้าของ
เอ้ากินแรงนี่ทำเงินเดือนเหมือนกัน
เรา เราก็ไม่อยากจะพูดเนาะ
อืม
พูดเขาเขาก็เกลียดเรา
พี่ทำคนเดียวสบาย
ใช่
อืม
เอา เอาไปอยู่ด้วยสักคน
ขนาดคนเดียวยังหกชั่วโมงเอาที่ไหนล่ะ
ห้าชั่วโมงก็เอา
มัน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 ต้องเข้าไปในคอมมูนนะนะ
เอา ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้สมัครงานอ่ะมันให้เข้าไปไอ้ในคอมนะ
มัน
สมัครในในคอมพิวเตอร์อ่ะ
ไอ้ ไอ้คอมก็เก่งตายแหละคอมยังไม่มีเลย
ก็ใช่เดี๋ยวสิ ขนาดไอ้ ไอ้ไอ้คนดำน่ะ มันบอกว่ามันถามให้เพื่อนมัน แล้วมันบอกว่าหัวหน้ามันบอกว่าให้เข้าไปในคอม
อืม
เออ อะไรก็ในคอมหมดอ่ะเดี๋ยวเนี้ยแม่ง โอ้ยเบื่อเลยไม่รู้จะทำ
เก่งตาย
อาจอาจจะทำอยู่สักพักนึงก็เลิกละ ขี้เกียจแล้ว
<coughs> จะไปอยู่ไทยเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
หรือหรือ หรือว่าไง
ก็เนี่ยพี่พี่กลับสี่อาทิตย์พี่ยังจะเป็นลมเลยมันร้อน
ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ลูกสาวเป็นหมอเป็นพยาบาลยัง
ลูกสาวทำอยู่โรงพยาบาลพยาบาล
เป็นพยาบาลแล้วบรรจุแล้ว
อืม อืม
เรียบร้อยโอ้ฉลุยกะเออ
จาก
ดีใจด้วยค่ะ มีลูกดีตั้งใจเรียนก็มีพ่อแม่ก็มีความสุข
ก็
ก็ดีใจกับลูก
ก็โอเคอยู่อืม
อืม
ไม่ทะเลทลายก็โอเคอยู่นะแล้วนับเป็นไง
อืม โอ้ของนัดนี่แย่ลงทุกวัน
ทำงานกันทำหมดยังสามหนุ่ม
ฮะไม่ทำอะไรล่ะสองคนก็ป่วยไง
คนไหนคนโตเหรอคนโตอยู่ไหนอยู่
คน ไอ้เจ้าติ๊กอยู่โน่นเป่าสแวร์
ไม่ได้อยู่นี่แล้วเหรอ
มาอยู่นี่นานแล้วหลายปีแล้วเออ
อ้าวเหรอ แล้วไอ้
ไม่เห็นไหมล่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นก็
เออ
ไม่คิดว่าไปอยู่กับนัดคิดว่าไปทำการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นเขาป่วย
อืมทำไมย้ายไปอยู่โน่นซะละ
เออ ก็ทางข้อมูลเขาช่วยไปไงเออ
ขโมย
เขาเอาไปลงที่ไหนก็ต้องไปไง
ใช่ไม่งั้นเราก็ไม่ได้เงินเนาะ
ใช่
ป่วยก็ต้องกินเงิน
ใช่
คอมมูนนั่นแหละก็ช่างหัวมันเถอะนัด
เออ
มันไม่เหมือนบ้านเราดอก
แต่เขาเขาไม่มายุ่งก็เขาไม่มารบกวนเราก็โอเคแล้ว
เออเออ
แต่ไอ้เจ้าติ๊กไม่มาจะมาก็แม่อยากกินผัดเผ็ด
แล้วคนเล็กอยู่ไหนอยู่ด้วย
อืมอยู่ข้างไอ้พา
เนี่ย
เออ อยู่ข้างไอ้พา
ทำงานที่ไหนเนี่ย
อันนั้นก็ป่วยคนเล็ก
เป็นไร
นั่นแหละ
ติด เราไปเลิกไม่ได้เหรอ
ไปหลายคนแล้ว
เขามีให้เลิกอยู่นะอยู่นี่ก็มีให้เลิกอยู่นะ
ใช่แต่ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออเออ
Thank you to everyone สวัสดีค่ะ
เอาทาง